สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ แล้ววันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เมื่ออโมริมเริ่มจะเห็นจุดเปลี่ยนที่แมนยู สนับสนุนโดย ที เอ็น หนึ่งหกแปด รับซื้อขายรถยนต์ทุกรุ่นทุกแบรนด์ให้ราคาดี โทร ศูนย์ เก้า เก้า ห้า เก้า สาม หก สอง สี่ หนึ่ง ไลน์ ไอ ดี เอ็น ยู เอ็ม บี อี อาร์ สี่ สอง สอง สี่ เข้ามาแล้วเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันหน่อยครับ เมื่ออโมริมครับเริ่มเห็นจุดเปลี่ยนที่แท้จริงของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ไม่ใช่ทีมที่ทุกคนนั้นรู้จักในแบบเดิมอีกต่อไป ไม่ใช่ทีมที่เล่นเหมือนเดิมในทุกๆนัดครับ ไม่ใช่ทีมที่แพ้เมื่อโดนนำก่อน และไม่ใช่ทีมที่หมดความเชื่อมั่นเมื่อเกมไม่เป็นใจ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือการก่อร่างสร้างตัวของโฉมใหม่ ภายใต้การนำทีมของรูเบน อโมริมครับ แม้บางคนอาจจะบอกว่ามันยังไม่ลงตัว อาจบอกว่ายังไม่ใช่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่น่าเกรงขามเหมือนในยุคก่อน แต่หากพิจารณาโดยละเอียดครับ ในเกมที่เอาชนะคริสตัลพาเลซสองประตูต่อหนึ่ง เราจะพบว่านี่คือทีมที่กำลังค่อยๆแสดงให้เห็นถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดนับตั้งแต่ยุคของเอริกเทนฮาก และจุดเปลี่ยนนั้นไม่ได้อยู่แค่ในผลของการแข่งขัน แต่อยู่ในโครงสร้าง อยู่ในระบบ วิธีคิด และความเชื่อมั่นที่กำลังเติบโตขึ้นในทุกสัปดาห์ มาดูเรื่องระบบกันหน่อยครับ แผน สาม สี่ สอง หนึ่ง หรือ สาม สี่ สาม เนี่ย แผนนั้นดูเหมือนกันครับ แต่ให้ผลลัพธ์ที่แตกต่าง ในเกมที่เซลเฮิร์ตพาร์คครับ เกิดคำถามใหญ่ในสื่ออังกฤษ เหตุใดระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ของอโมริมจึงยังดูไม่สมบูรณ์ ทั้งเป็นรูปแบบการเล่นแบบเดียวกันกับทีมของโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ครับ ที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับคริสตัลพาเลซ ก้าวไปคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ เอาชนะลิเวอร์พูลได้ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ โดยกลาสเนอร์นั้นใช้ระบบเดียวกับแมนยูเลยครับ แต่ว่าออกมาลงตัวออกมามั่นคง แล้วก็สร้างมาตรฐานเกมรับที่แข็งแกร่งที่สุดทีมหนึ่งในลีก ด้วยปัจจัยสำคัญของทีมพาเลซนั่นก็คือมีผู้เล่นที่เหมาะกับระบบ มีความเข้าใจในรายละเอียดของแต่ละตำแหน่งอย่างสูงครับ ทุกการเคลื่อนที่ทุกจุดมีความหมาย มีความสม่ำเสมอ มีวินัยในแท็กติกในระดับสูง ในขณะที่ฝั่งของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเองเหมือนยังอยู่ในช่วงตั้งระบบทั้งๆที่ผ่านมาแล้วกว่าหนึ่งฤดูกาลกว่าหนึ่งปีนะครับ แต่ก็ยังต้องใช้เวลายังต้องเก็บข้อมูล ต้องอุดช่องโหว่ช่องว่าง ไม่ว่าจะเป็นแผงหลังจะเป็นวิงแบ็ก การประสานงานทางมิดฟิลด์ก็ยังไม่ลงตัวเท่ากับทีมคู่แข่งอย่างคริสตัลพาเลซ แต่เมื่อมองลึกลงไปเราจะพบความแตกต่างอีกอย่างที่สำคัญก็คือว่าพาเลซนั้นเป็นทีมที่ระบบนั้นสร้างตัวตนให้กับนักเตะ เรียกว่าเล่นตามนักเตะที่มี ส่วนแมนยูครับเป็นทีมที่นักเตะต้องเล่นเพื่อเรียนรู้ระบบ อันนี้คือความแตกต่างระหว่างแผนที่เหมือนกันครับ แต่นักเตะเข้าใจระบบไม่เหมือนกัน ทีนี้มาดูอรูเบน อโมริมครับ ตามสถิติเน้นบอกว่าเป็นกุนซือที่แก้เกมในครึ่งหลังได้ดีที่สุดคนหนึ่งในลีกของซีซั่นนี้ เพราะถ้ามองจากสถิติครับ แมนยูระหว่างเกมครึ่งแรกและครึ่งหลังในฤดูกาลนี้เราจะเห็นรูปแบบที่ชัดเจนมากขึ้น ครึ่งแรกอาจจะเสียประตูง่าย เกมรุกไม่ไหลลื่น คุมพื้นที่ในเกมรับไม่ได้ แต่ทว่าในครึ่งหลังจะกลับออกมาเป็นทางตรงกันข้ามครับ ทีมจะดูมีพลังมากกว่า ตัดสินใจได้ดีขึ้น เล่นเข้ากับจังหวะเกมได้ดีขึ้น แล้วก็เป็นฝ่ายพังประตูสำคัญได้สำเร็จ ซึ่งภาพที่ชัดเจนคือภาพในเกมนี้แหละครับ โดยในเกมนี้อโมริมอ่านจุดอ่อนจากคู่แข่งใน สี่สิบห้า นาทีแรก เห็นความอ่อนล้า เห็นความยุบในผู้เล่นของพาเลซก่อนคนอื่น และเปลี่ยนรูปแบบการขึ้นเกมครับ เสริมจังหวะการเร่งสปีดในช่วงครึ่งหลัง ทั้งหมดก็นำมาสู่ผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัด ซึ่งเกมนั้นเปลี่ยนไปหลังจากที่อโมริมนั้นสั่งลูกทีมกำชับลูกทีม จนลูกทีมลงมาในช่วง สี่สิบห้า นาทีหลังและทุกอย่างเปลี่ยนไป มันเริ่มต้นจากโจชัวเซิร์กซีครับ กองหน้าที่โดนดูถูกนะกลายเป็นผู้เปลี่ยนเกมให้กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด หลายคนอาจจะพูดถึงประเด็นของโจชัวเซิร์กซีหรือโซกเซนะครับว่ามีไว้ทำไมนะในครึ่งแรกเป็นกองหน้าที่วิ่งตามเกมไม่ทัน เก็บบอลไม่ได้เข้าปะทะแพ้ครับ ปล่อยให้กองหลังของพาเลซนั้นเล่นงานได้อย่างสบายเลย แต่ครึ่งหลังนี่หนังคนละม้วนเลยครับ เซิร์กซีเริ่มถอยลงมารับบอลบริเวณฝั่งซ้ายมากขึ้น ฉีกตัวประกบ มีการจ่ายบอล มีการดึงแนวรับเปิดพื้นที่ให้กับเพื่อนได้เข้าไปทำในพื้นที่สุดท้าย รายละเอียดแบบนี้ไม่เกิดขึ้นในครึ่งแรกครับ แต่สิ่งที่อโมริมสั่งให้เซิร์กซี่ทำคือการเปลี่ยนบทบาท จากกองหน้าตัวสูงคือถอยลงมาเป็นตัวเชื่อมเกม นี่คือจุดที่ทำให้ระบบของอโมริมเริ่มขยับตัว แล้วกลายเป็นประตูตีเสมอครับ จากลูกเปิดของบรูโน่ แฟร์นันเดสนะ แล้วก็แหมยิงลูกนี้ต้องบอกว่าเหมือนผีจับยัดเลยทีเดียว ให้ยิงอีกสิบครั้งอีกร้อยครั้งไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นผลลัพธ์แบบเดิมหรือเปล่านะก็ต้องบอกว่าจากกองหน้าที่ไร้ประโยชน์นะหนึ่งครั้งที่เขาทำได้เปลี่ยนเป็นยอดกองหน้าของทีมไปเลยทีเดียว ส่วนแท็กติกที่สำคัญอีกอย่างคือการขยับเกมทางฝั่งซ้ายครับ การแลกเปลี่ยนตำแหน่งกันของดิโอโกดาโล ของเมสันเมาส์นี่คือสิ่งที่แมนยูทำในครึ่งหลัง มันคือการโยกเกมไปทางฝั่งซ้ายอย่างตั้งใจ เพราะสถิติครับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการขึ้นเกมในครึ่งหลังครับล้วนมาจากทางฝั่งซ้าย เป็นการจงใจดึงคู่แข่งให้วิ่งออกมาจากตำแหน่ง เป็นการสลับที่กันครับระหว่างเมสันเมาส์ที่วันนี้ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงแทนที่ของมาเทอุสคุนญ่าและดิโอโกดาโลครับ อันนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ เมื่อเมาส์วิ่งออกข้าง เมื่อเมาส์นั้นถอยหลังมาด้วยการดึงตัวประกบออกมา ตัวของดาโลเองจะตัดเข้าใน รับบอลในพื้นที่ แล้วเจาะทะลุช่องครับ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้คริสตัลพาเลซนั้นเสียทรง การ์เนอร์นั้นถูกปรับให้ยืนตำแหน่งของแนวรับ เพราะนักเตะของแมนยูไม่ยืนในตำแหน่งเดิมนะมีการขยับมีการวิ่งแบบไม่มีบอลทำให้เกมรุกแบบเดิมในครึ่งแรกนั้นเปลี่ยนไป จากเกมรุกแบบทื่อๆและจับทางง่าย ครึ่งหลังมันมีตรงนี้มาเป็นจุดเปลี่ยน นี่คือสิ่งเล็กๆในเรื่องของแท็กติกครับที่กุนซือทั้งสองฝ่ายได้ต่อสู้กัน แล้วเราก็ได้จับตามองอยู่แล้วครับว่าก่อนเกมนั้น สามสี่สาม ของอโมริมกับ สามสี่สาม ของคริสตัลพาเลซนั้นจะแตกต่างกันอย่างไร และวันนี้อโมริมชนะด้วยแท็กติกเล็กๆน้อยๆครับ ซึ่งดูจากตาเปล่าในรูปเกมแมนยูไม่ได้ดูเหนือกว่าครับ แต่โอเคโชคดีที่ สอง ประตูมันมีผลสำคัญที่เปลี่ยนรูปแบบของเกมได้ อีกหนึ่งคำถามที่แฟนบอลตั้งตารอนั่นก็คือเมสันเมาท์เข้ากับระบบของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดหรือยังครับ หากคำตอบนั้นเอาจากเกมนี้คือมันใช่ และมันชัดเจนมากครับ นี่ไม่ใช่เบอร์สิบในแบบที่ต้องรอบอล เป็นเบอร์สิบที่ขยับตัวออกมาเล่น ลงมาล้วงบอลลุยขึ้นไปได้ นี่คือบทบาทที่ต้องวิ่งมากหน่อย ต้องเปลี่ยนตำแหน่งเร็ว ต้องดึงตัวประกบ ต้องเปิดช่องให้เพื่อน และที่สำคัญเมสันเมาท์นั้นขยันมากในการกดดันคู่แข่งในการ pressing ครับ ทำได้ดีมากครับในวันนี้นะ นี่คือบทพิสูจน์สำคัญที่บรูโน่ แฟร์นันเดสก็ออกมาชมว่าไม่เคยสงสัยในตัวของเมสันเมาท์เลย ส่วนอาวุธลับของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในยุคนี้ ใช้คำว่ายุคนี้ก็ดูจะเร็วไป เอาเกมนี้แล้วก็ช่วง สิบสาม เกมที่ผ่านมาครับ อาวุธลับคือไม่ใช่การครองบอลที่ยอดเยี่ยมแน่ๆ เกมรุกจาก open play อาจจะดูติดๆขัดๆครับ การเซตเกมตรงกลางสนามนี่ยังเห็นได้ชัดว่ามันไม่สม่ำเสมอ แต่สิ่งสำคัญคือลูกตั้งเตะครับ ประตูตีเสมอจากเซิร์กเซ่ อ่ะโอเค อันนั้นอาจจะมาจากจังหวะที่ผีจับยัดซะหน่อย แต่ก็เป็นลูก set play เป็นลูกตั้งเตะ ประตูที่สองก็เช่นกันครับ บรูโน่ แฟร์นันด์แตะเล่นลูกสูตรนะ การยิงฟรีคิก แล้วก็เป็นเมสันเมาท์ที่ยิงเข้าไปครับ เท่ากับว่าณเวลานี้แมนยูยิงประตูจากลูกตั้งเตะไปแล้ว สิบ ประตู เทียบเท่ากับอาร์เซนอลเลยนะครับ สูงที่สุดในลีกเท่ากัน อโมริมนั้นก็อธิบายแบบติดตลกบอกว่าเขาก็แค่ขโมยไอเดียจากหลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกนั่นแหละ นี่คือเรื่องที่ต้องยอมรับครับว่าทีมวันนี้เล่นไม่ได้ดีกว่าคู่แข่ง แต่พัฒนาการของทีมในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ นี่คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมของแมนยูครับ ครึ่งแรกอาจยังไม่ลงตัวแต่ครึ่งหลังปรับลงมาได้ นักเตะหลายคนอาจจะยังไม่เข้าระบบแต่มีคนที่เริ่มเข้าใจบ้างแล้ว วันนี้ทีมสามารถชนะได้ในวันที่มันไม่สมบูรณ์แบบ มีทางลัดสำคัญมีทีเด็ดสำคัญนั่นคือลูกตั้งเตะมาเป็นอาวุธลับ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่อโมริมนั้นเริ่มมองเห็นครับ การขึ้นเกม การจัดตัว แมนยูกำลังเรียนรู้ในทุกสัปดาห์ครับ เราจะเริ่มเห็นว่าความแตกต่างเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ จะพาทีมกลับมาอยู่ในจุดเดิม สิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอครับ ฟอร์มการเล่น เพื่อคงระดับในการเล่นให้มีมาตรฐานที่ดีให้ได้อย่างต่อเนื่อง ไม่งั้นก็จะกลับไปวนลูปเดิมอีกครับ ชนะแล้วก็หยุด ชนะแล้วก็หยุด แล้วก็หลุดไปแพ้อีก ก็หวังว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นอีกในหลังจากนี้ครับ ส่วนเพื่อนๆพี่ๆครับ สาวกปีศาจแดงทั้งหลายคิดเห็นอย่างไร ร่วมพูดคุยกันหน่อยครับ ว่าแมนยูนั้นดีขึ้นหรือยัง หากพูดคุยกันแล้วไม่จุใจคืนนี้มาคุยกันต่อในไลฟ์หนึ่งทุ่มครึ่ง คลิปนี้ประมาณนี้ครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ